ครับสวัสดีนักเรียนนะครับ ก็เป็นวิดีโอที่ 2 แล้ว ที่คุณครูจะได้มาชี้แจงเกี่ยวกับใบงานและก็ใบความรู้นะครับ ซึ่ง นาทีที่ 28.1 นะครับของคลิปที่แล้วครูขออนุญาตนะครับขออนุญาตแก้คำนะครับครูพูดผิดคำว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตคือข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันที่ถูกต้องนะครับ แต่ที่ครูพูดผิดคือเติมคำว่าถั่วต่างๆลงไปด้วย ซึ่งมันผิดถั่วต่างๆจะไปอยู่ที่โปรตีนนะครับ เอาใหม่นะคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลเผือกและมันนะครับ ส่วนโปรตีนคือเนื้อนมไข่และถั่วต่างๆ ไขมันนะครับ ไขมันก็คือพวกน้ำมันต่างๆ พวกเนยนะครับ ส่วนวิตามินเนี่ย วิตามินเกลือแร่พวกนี้จะได้มาจากพวกผักและก็ผลไม้นะครับ แล้วก็อันที่ 6 คือน้ำ อันนี้คือสารอาหาร ถ้าสารอาหารจะมี 6 แต่ถ้าเป็นอาหารมีกี่หมู่นี่คือ 5 หมู่นะครับ จะไม่รวมน้ำด้วย แต่ถ้าเป็นสารอาหารจะรวมน้ำมาด้วยนะครับ อันนี้คือขอแก้นะครับ แก้ข่าวที่พูดผิดไปนะครับ ขออภัยนักเรียนด้วย ทีนี้นะครับ ใบความรู้ที่ 1 แผ่นที่2นะครับ ให้นักเรียนเปิดใบความรู้ที่ 1 แผ่นที่ 2 ขึ้นมานะครับ ใบความรู้ที่ 1 แผ่นที่ 2 หัวข้อคือประโยชน์ของสารอาหาร ครูพูดเร็วไปไหมครับ ถ้าเร็วไปครูจะพูดช้าช้าลงนะ ครูถามว่า สารอาหารต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์อย่างไร นะครับ สารอาหารต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ของสารอาหารนะครับ ตัวที่ 1 คือคาร์โบไฮเดรต <coughs> คาร์โบไฮเดรตคืออะไรครับ ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน นะครับ เป็นแหล่งสร้างพลังงานนะครับ แหล่งสร้างพลังงานและความอบอุ่นให้แก่ร่างกายของเรานะครับ ต่อมาโปรตีนคือเนื้อนมไข่และถั่วต่างๆนะครับ เป็นแหล่งให้พลังงานแก่ร่างกายของเรา ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ของร่างกายนะครับ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เราด้วย นี่คือโปรตีนนะครับ โปรตีนคือเนื้อนมไข่และถั่ว ต่างๆ ต่อมาวิตามินนะครับ วิตามินคือช่วยให้การทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยเป็นไปอย่างปกติ นะครับ ช่วยป้องกันการเกิดโรคและลดอาการผิดปกติต่างๆ ซึ่งวิตามินเดี๋ยวจะไปแยกย่อยให้ฟังนะครับว่ามันมีวิตามินอะไรบ้าง ต่อมาเกลือแร่นะครับเกลือแร่เนี่ยเวลาที่เราท้องเสียใช่ไหมครับท้องเสียอุจจาระแบบ ท้องร่วงอ่ะ นะครับดังนั้นการที่เรา อุจจาระออกมาแบบเป็นของเหลวเยอะมากเราต้องดื่มเกลือแร่เข้าไปนะครับเพื่อชดเชยน้ำที่เราสูญเสียออกมานะครับ เกลือแร่นะครับเกลือแร่นะเป็นส่วนประกอบของอวัยวะ บางอย่าง นะครับเป็นส่วนประกอบของอวัยวะบางอย่างถ้าเราไม่รับประทานเกลือแร่เลยส่วนประกอบของอวัยวะบางอย่างนั้น จะสมบูรณ์ได้ไหมไม่ได้นะครับต่อมาช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อ <coughs> นะช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับนี่คือเกลือแร่นะช่วยป้องกันการเกิดโรคและลดอาการผิดปกติต่างๆของร่างกายนะครับ ต่อมาสุดท้ายอะไรช่วยควบคุมสมดุลของน้ำในร่างกายนะครับมันต้องมีความสมดุลใช่ไหมเราดื่มน้ำเราปัสสาวะออกไปปัสสาวะออกดื่มน้ำเข้ามันต้องมีความสมดุลนะครับอันนี้ในเรื่องของมนุษย์นะครับแต่ถ้าเป็นพวกปลาพวกสัตว์ต่างๆก็จะมีการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายด้วยนะครับต่อมาน้ำ <coughs> น้ำเป็นส่วนประกอบของเนื้อเยื่อภายในร่างกายนะครับที่เราจับจิ้มจิ้มดูเนี่ยที่มันแบบ ผิวหนังเราติ่งตึงคือเรารับประทานน้ำเข้าไปนะครับยิ่งดื่มเยอะยิ่งเป็นผลดีต่อร่างกายของเรานะ ต่อมานะครับช่วยให้การทำงานของระบบต่างๆนะครับ ช่วย ในการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายซึ่งระบบต่างๆของร่างกายของเรามีเยอะแยะมากระบบขับถ่ายนะครับถ้าเราไม่ดื่มน้ำเป็นไงน้ำเป็นไงครับการขับถ่ายก็จะขับถ่ายยากระบบหายใจ นะครับการหายใจออกมาในรูปของเหงื่อเนี่ยถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีเหงื่อนะครับทำให้ระบบเผาผลาญไม่โอเคนะ ระบบอะไรอีกครับระบบ หมุนเวียนเลือดนะครับเลือดส่วนหนึ่งที่มีส่วนประกอบก็คือน้ำของเรานะครับเลือดก็จะหนืดก็จะไม่สามารถเป็นลำเลียงส่วนต่างของร่างกายได้ดังนั้นมันมีประโยชน์มากนะครับอาหารสารอาหาร6ประเภท5หมู่นี้เป็นประโยชน์มากซึ่งเราจะขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายด้วยอุณหภูมิร่างกายของเราปกติอยู่ที่เท่าไหร่ครับอุณหภูมิร่างกายของเราปกติอยู่ที่เท่าไหร่ รู้หรือไม่นะครับช่วงนี้ก็มีการวัดอุณหภูมิทุกที่เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันด่านโควิดอันแรก นะครับในการวัดว่ามีไข้ไหมถ้าคนไหนมีไข้ก็จะให้ไปนั่งพักไม่ไปข้างนอกเพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ต่อมาช่วยให้ผิวพรรณดีนะครับคนไหนที่ดื่มน้ำเยอะๆก็จะทำให้ผิวพรรณเต่งตึง คุณครูก็จะดื่มวันละขวด2ขวดนะครับเพื่อที่ทำให้ร่างกายขับสารพิษออกไปแล้วก็เป็นครับแล้วก็ดื่มน้ำเพื่อทำให้ร่างกายเรานั้นสดชื่นนะครับเพราะว่าองค์ประกอบต่างๆต้องอาศัยน้ำ ช่วยทำให้ ระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ย สามารถฟื้นตัวได้นะครับ คาร์โบไฮเดรตพบในข้าวแป้ง นะครับอันนี้คือทริคการจำคาร์โบไฮเดรตพบในข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันนะครับ โปรตีนพบใน ไหนครับเนื้อนมไข่และก็ถั่ว ต่างๆ ไขมันพบในไขมันในสัตว์พืชนมเนยนะครับนมบางชนิดเขาก็แบบ เอาจัดไปอยู่ในกลุ่มของไขมันด้วยนะครับส่วนพวกวิตามินพบในผักผลไม้เกลือแร่พบในผักผลไม้และส่วนของเนื้อสัตว์ด้วยนะครับ น้ำ พูดถึงน้ำครูก็จิบไปด้วยนะครับเพราะว่า เราพูดใช่ไหมมันก็จะทำให้เราเสียน้ำออกไปด้วยนะครับ น้ำพบในน้ำดื่มสะอาดคำว่าน้ำดื่มสะอาดนี่คือน้ำดื่มที่ได้มาตรฐานมีอย.สมัยก่อนคุณครูเคยกินน้ำ ตามโอ่งตามบ่อไหมเคยนะครับเคยรับประทานเคยดื่มน้ำที่เป็นน้ำโอ่งน้ำแอ่งอะไรต่างๆนี่แหละเคยรับประทานหม้อแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หม้อดินเนาะซึ่งมันเป็นหม้อที่ทำให้อุณหภูมิน้ำนั้นแหละเย็นมากเวลาไปดื่มน้ำฟินมากนะครับรู้สึกแบบสดชื่นเลยเพราะว่าน้ำดินถังดินอ่ะเครื่องปั้นดินเผาที่ทำมาจากดินปั้นน่ะมันจะมีรูพุนที่ทำให้ความร้อนมัน ไหลออกมานะครับมัน ระเหยออกมาก็จะเหลือเฉพาะน้ำที่เป็นน้ำเย็นนะครับแต่ทุกวันนี้น้ำนะครับมันมีความปนเปื้อนมาก ในอากาศเนี่ยเราเผาขยะเราทำอะไรกิจวัตรประจำวันอะไรต่างๆซึ่งสารพิษมันก็ขึ้นไปเกาะที่บริเวณก้อนเมฆใช่ไหมครับเกิดการควบแน่นเสร็จแล้วเวลาที่ฝนตกน้ำมันชะล้างออกมาลงมาเนี่ยยิ่งถ้าชุมชนไหนอยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็จะทำให้เกิดผลกระทบมากมายฝนกรดน้ำ ที่อยู่ในแอ่งน้ำที่เราจะมาลองก็กินไม่ได้รับประทานดื่มไม่ได้นะครับดังนั้น น้ำก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องเลือกรับประทานนะครับน้ำดื่มน้ำที่มีมอก.
น้ำที่ไม่ใช่มีอย.มีอย.มีสิ่งที่รับประกันนะครับน้ำดื่มที่ผ่านกระบวนการกรองด้วยการฆ่าเชื้อโรคนะซึ่งโรงเรียนของเราก็มีนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีกลิ่นหรือรสชาติที่มันกร่อยๆไปนะแต่ว่าโรง ก็มีเป็นแบบ ได้มาตรฐานเหมือนกันนะครับต่อมาใบความรู้ที่3นะครับเนี่ยเห็นไหมใบความรู้ที่3จะเริ่มเจาะจงเป็นวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K วิตามิน B1 B2 B12 นะครับ มาดูทีละตัวเลยก็แล้วกันตัวแรกวิตามิน A นะครับวิตามิน A เนี่ยถ้าเราอยากกินวิตามินโอ้ยอยากกินวิตามินจังเลยนะครับแต่เรารู้ไหมว่าวิตามินอยู่ที่ไหน สารอาหารที่เกิดจากวิตามินที่เราเรียนมาคือเกิดในพวกที่เป็น ผักและผลไม้ใช่ไหมครับแต่ไม่จำเป็นที่จะอยู่ในผักและผลไม้อย่างเดียวมีในตับนะครับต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 ับในที่นี้คือตับไก่นะครับไม้ละ10 บาทนั่นแหละอันนี้สามารถเพิ่มเป็นวิตามิน A ได้ด้วยนะครับน้ำมันตับปลาน้ำมันตับปลาเคยกินไหมที่มันเป็นเม็ดๆนะครับมันจะมีรสมีกลิ่นคาวนิดๆแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะต่อมาไข่นะครับไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่มีประโยชน์ทั้งนั้นนมนะครับนมก็จะมีนมถั่วเหลืองนมที่ทำมาจาก นมโค 100% อะไรแบบนี้นะครับพวกเนย ซึ่งเนยทุกวันนี้ก็จะมีเนยแท้เนยเทียมนะครับถ้าเป็นเนยพวกเนยเทียมโดนความร้อนจะทำให้เป็นสารก่อมะเร็งเป็นโรคอ้วนเป็นอะไรต่างๆได้นะครับซึ่งปัจจุบันทุกวันนี้อาหารการกินในประเทศเราเนี่ยมีความปนเปื้อนตั้งแต่วัตถุดิบ จากผักผลไม้นะครับจาก เนื้ออะไรต่างๆถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับจะสังเกตได้ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยจะอายุยืนยาวเพราะว่าสารพิษสารเคมีไม่มีการตกค้างมากเหมือนทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้สารพิษสารเคมีมีเยอะมากทำให้คนป่วยง่ายเป็นโรคง่ายนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองและก็สุขภาพ บุคคลในครอบครัวของเราด้วยนะครับ ความสำคัญของวิตามิน A ทำอะไรครับช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับรับทานเข้าไปโอ้ผิวพรรณเต่งตึงนะครับนอกจากผิวพรรณแล้วช่วยบำรุงสายตานะครับเพราะทุกวันนี้ ประชากรคนไทยเนี่ยจะติดสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนู่นนี่นั่นโอ้ยเยอะมาก นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย นะดูแลตัวเองด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีทีนี้ความสำคัญคือวิตามิน A ใช่ไหมครับวิตามิน A เนี่ยช่วยบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณ ผลจากการขาดวิตามิน A ทำให้ผิวแห้ง หยาบผิวแห้งผิวหยาบไม่มีเนื้อมีน้ำมีนวลนะครับทำให้เกิดตาฟางมองไม่เห็นในสิ่งที่ในที่สลัวนะครับที่สลัวคือช่วงระยะเวลา 6 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาสลัวนะครับจะมองไม่เห็นสายตาฟางคือฟาดฟางไปมองภาพไม่ชัดนะครับ A หลักการจำคือ A ตา วิตามิน A เกี่ยวกับตา A ตา นะ ต่อมาวิตามิน D นะครับวิตามิน D นี่คือแหล่งอาหารเกิดจากพวกที่เป็นนมเนยไข่ตับน้ำมันตับปลานะครับวิตามินดี วิตามินดีนะครับตามชื่อมันนั่นแหละ D วิตามินดีแหล่งอาหารคือพวกนมเนยไข่ตับ น้ำมันตับปลานะครับความสำคัญคือ ช่วยสร้างกระดูกและฟันนะครับวิตามินดีกระดูกและฟัน ช่วยเพิ่มอัตราการดูดซึมของแคลเซียมด้วยนะครับอัตราการดูดซึมของแคลเซียมก็ด้วยกัน ทีนี้ถ้าเรา ผลที่เกิดจากการขาดวิตามินดีก็ทำให้เป็นโรคกระดูกอ่อนนะครับโรคที่เกี่ยวกับกระดูกนี่แหละเพราะว่าเป็นการสร้างกระดูกและฟันนะครับฟันของเราเป็นกระดูกไหมหรือเป็นแค่แบบ อะไรเขาเรียกว่า เป็นกระดูกที่แข็งแรงนะครับฟันของเราเนี่ยถ้าเราไม่กินวิตามินดีเลยก็ทำให้เราเป็นโรคกระดูกอ่อนนะครับ ต่อมาวิตามินซีนะครับพูดถึงวิตามินซีนี่ต้องเป็น ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับ รสเปรี้ยว นะครับรสเปรี้ยว บางอย่างอาจจะไม่เปรี้ยวนะครับแต่ว่ามี วิตามินซีเยอะเช่นมะเขือเทศนะครับอาจจะไม่มีรสเปรี้ยวแต่ก็มีวิตามินซีเยอะ แต่หลักๆคือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับถ้าความสำคัญคือทำให้หลอดเลือดแข็งแรงนะครับแข็งแรงกินวิตามินซีเข้าไปหลอดเลือดแข็งแรงนะครับถ้าผลจากการขาดคือทำให้เป็นอะไรครับ เกิดโรค อะไรครับโรคเลือดออกตามไรฟัน หลอดเลือด ฝอยเปราะเป็นหวัดได้ง่ายดังนั้นคนไหนที่ ไม่อยากเป็นหวัดก็ควรที่จะรับ ประทานวิตามินซีนะครับหรือแปรงฟันไปดีๆมีเลือดออกตามไรฟันนะครับวิธีแก้คือรับประทานวิตามินซีผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะครับต่อมาวิตามินอ e นะครับผล ผักนะครับผักสีเขียว ผักสีเขียวทุกชนิดเป็นวิตามิน E น้ำมันจากพืชนะครับน้ำมันจากพืชพวกนี้ก็เป็นวิตามิน E ความสำคัญคือทำให้หลอดเลือดแข็งแรงนะครับวิตามิน C วิตามิน E เหมือนกันเลยนะทำให้หลอดเลือดนั้นเกิดการแข็งแรงนะ วิตามิน E นะครับประโยชน์คืออาจทำให้ถ้าขาดนะถ้าขาดวิตามิน E เนี่ยไม่กินวิตามิน E เลยไม่กินผักสีเขียวไม่กินน้ำมันจากพืชก็จะทำให้เราเป็นหมันได้คำว่าเป็นหมันคือ ในผู้หญิงก็อาจเกิดได้ผู้ชายก็เกิดได้นะครับก็คือ ผู้ชายนี่ก็จะทำให้ตัวน้ำอสุจิตัวอสุจิไม่แข็งแรงนะครับดังนั้นต้องรับประทานผักสีเขียวนะการเป็นหมันเนี่ยคือไม่สามารถที่จะมีบุตรได้นะครับแล้วก็เป็นโรคโลหิตจางคนที่เป็นโรคโลหิตจางก็จะเป็นมีลักษณะผิวแบบผิวสีออกเหลืองๆนะครับซีดๆเพราะว่าเป็นโรคโลหิตจางถ้าเราอยากรู้เราก็ไปตรวจวัดได้นะครับว่าเราเป็นโรคโลหิตจางไหม ต่อมาวิตามินเคนะครับวิตามินเคเนี่ย พบที่ผักสีเขียวแล้วก็ตับเห็นไหมตับนะสำคัญอยู่นะใครว่าไม่สำคัญนะครับตับไก่จ้ะผักสีเขียวก็สำคัญตับก็สำคัญ ความสำคัญทำให้การแข็งตัวของเลือดนะครับช่วยในการแข็งตัวของเลือดเช่นเลือดออกเนี่ยไม่เคยรับประทานวิตามินเคเลย มีดบาดมือนี่เลือดไหล ออกมา 10-20 นาทีก็ยังไม่หยุดนะครับเพราะว่ามันไม่มีวิตามินเคที่ช่วยในการ ทำให้เลือดนั้นเกิดการแข็งตัว นะ ถ้าเราไม่รับประทานก็จะทำให้เลือดแข็งตัวช้ากว่าปกติปกติจะ5นาทีใช่ไหมก็คูณ2ไปเลยนะครับ5ยกกำลัง2 5 2 10เป็น10นาทีไปเลยดังนั้นถ้าไม่อยากให้มีความผิดปกติคือเลือดแข็งตัวช้ากว่าปกติให้เรารับประทานวิตามินเคผักสีเขียวแล้วก็ตับนะครับ ต่อมาเหลือวิตามิน B1 B2 แล้วก็ B12 นะครับมาดูตัวแรกก่อนวิตามิน B1 พวกอะไรครับข้าวซ้อมมือข้าวกล้องนะครับพวกข้าวซ้อมมือข้าวกล้องพวกนี้คือเป็นข้าวที่มีประโยชน์มากนะครับข้าวที่เรารับประทานทุกวันนี้ก็มีประโยชน์ไหมก็มีแต่ว่ามันอาจจะมีน้อยเพราะมันเกิดกระบวนการขัดสีออกไปแล้วพวกสาร อาหารที่มีประโยชน์นะมันก็จะออกไปตอนที่เรานำข้าวไปลงสีข้าวนะครับพวกจมูกข้าวเคยได้ยินรส ชื่อของ นมไหมชื่อของนมที่มีชื่ออะไรนะจมูกข้าวที่มันกล่องสีขาวๆเขียวๆอ่ะนั่นแหละคือทำมาจากจมูกข้าวนะครับก็เป็นนมที่มีประโยชน์เหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะ ความสำคัญคือบำรุงระบบประสาทเนี่ยระบบประสาทคือระบบอะไรสมองนะครับสมองเวลาที่เขาโฆษณาอะไรช่วยบำรุงระบบประสาทวิตามิน B1 นู่นนี่นั่นเขาจะเอาสรรพคุณต่างๆมาเพื่อที่จะทำให้เรานั้นรู้สึกอุ้ยมันทำไมคุ้มค่าจังเลยฉันควรซื้อฉันควรกินนะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่เป็นหลักๆคือข้าวซ้อมมือกับข้าวกล้องนะครับที่เป็นตัว ที่เราได้รับเยอะมากกว่าพวกที่เป็นนมที่เขาโฆษณา นะครับ แล้วก็ช่วยในการทำงานของหัวใจนะครับสำคัญเลยนะหัวใจถ้าหัวใจคนเราหยุดเต้นก็คือตายเลยดังนั้นวิตามิน B1 ก็จะเป็นวิตามินที่ ขาดไม่ได้ นะครับเพราะถ้าขาดไปแล้วจะเป็นโรคเหน็บชาโรคเบื่ออาหารอ่อนเพลียนะครับโรคเหน็บชาคือเป็นโรคแบบนั่ง แป๊บเดียวอะรู้สึกเหน็บชาเอ้าทำไมแบบเหน็บชาจังเลยเหน็บกินอะไรเงี้ยเบื่ออาหารโอ้ยแต่ก็น่าดีนะเป็นโรคเบื่ออาหารนะครับเพราะครูก็น้ำหนักขึ้นเยอะมากนะแต่ว่ามันก็ไม่ดีหรอกนะครับ เป็นคนที่ รับประทานอาหารได้อร่อยนั่นคือความสุขแล้วนะครับตอนที่เรามีชีวิตอยู่อยากรับประทานอาหารอะไรก็ ทานไป รับประทานอาหารให้มัน เต็มที่นั่นแหละแต่ว่าต้องดูสัดส่วนด้วยนะครับถ้ามันเกินปริมาณที่เราได้รับในแต่ละวันก็จะทำให้เราเป็นโรคอ้วนได้นะครับ ต่อมาวิตามิน B2 นะครับเจอในพวกตับไข่ถั่วนมแล้วก็ยีสต์นะครับพวกนี้วิตามิน B2 เนี่ยพวกตับพวกไข่เห็นไหมตับไปทุกวิตามินเลยมีประโยชน์นะครับตับไข่นมพวกนี้ ความสำคัญคือป้องกันโรคปากนกกระจอกโรคปากนกกระจอกจะเกิดที่ริมฝีปากตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับแบบนะโรคปากนกกระจอกนะครับแล้วก็ป้องกันการอักเสบที่ตาและปากเห็นไหมวิตามิน B2 นี่มีความสำคัญมากนะครับมีความสำคัญมากป้องกันการเกิดโรคปากนกกระจอกป้องกันการอักเสบที่ตาและก็ปากถ้าเราไม่รับประทานเลย จะเป็นโรคปากนกกระจอกริมฝีปากแห้งลิ้นแตกตามัวโอ้ยแต่ละอย่างนี้น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะครับ น่ากลัวทั้งนั้นเลย นะดังนั้น นะครับให้เรารับประทาน อาหารให้ครบ นะครับ ให้ครบ5หมู่นะต่อมาวิตามิน B2 B12 นะครับพวกตับไข่แล้วก็เนื้อปลาพวกนี้นะครับก็จะสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้การเจริญเติบโตในเด็กเป็นไปตามปกตินะครับสร้างเม็ดเลือดแดงนี่สำคัญไหมสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเม็ดเลือดแดงอยู่ในร่างกายของเราจะมีเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว เดี๋ยวตอนเราขึ้นม.1 ม.2 เราก็จะได้เรียนนะครับหรือจะเป็นเรื่องของระบบต่างๆในร่างกายเดี๋ยวคุณครูจะสอนนะครับถ้าเราไม่รับประทานเนี่ยเป็นโรคโลหิตจางนะครับอยากเป็นไหมโลหิตจางไม่อยากเป็นนะครับไม่มีใครอยากเป็นโรคอะไรทั้งสิ้นแหละนะถ้าไม่อยากเป็นเราก็ต้องรับประทานอาหารให้เพียงพอนะครับโรคประสาทเสื่อมนี่คือโรคความจำเสื่อมนี่แหละถ้าเราไม่รับประทานอาหารที่เป็นอาหาร B12 นะครับดังนั้นเวลาที่เขาโฆษณาอะไรนะมันจะมียี่ห้อหนึ่งเป็นยาชูกำลังนะครับช่วยเพิ่มระบบประสาทวิตามิน B12 เขาก็หาจุดเด่นไปขายนั่นเองนะครับแต่หารู้ไหมว่าอาหารพวกนี้ สำคัญมากกว่าพวกยาชูกำลังพวกนั้นนะครับรู้วิทย์คิดจำชวนนักเรียนท่องจำประโยชน์ของวิตามินนะครับ A ตาชา B E หมันฟัน C D ดู K เลือดจอกนะครับจอก B2 B12 คือเลือดจางจอกนี่คือไม่ใช่กระจอกนะครับแต่เป็นโรคปากนกกระจอกขาดวิตามิน B2 อันนี้คือช่วยนะครับช่วยการจำ นะดังนั้นก็ พยายามนะครับ ดูซิว่ามีไหม ใบงานนะครับมีเป็นใบงานนะโอเคให้นักเรียนเปิดใบงานที่2นะครับใบงานที่2ขึ้นมา ใบงานที่2นะครับประโยชน์ของสารอาหารเหมือนเดิมเลยให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่สารอาหารและประโยชน์ให้สัมพันธ์กันคือวิตามิน A มันทำหน้าที่อะไรก็โยงไปวิตามิน D ทำหน้าที่อะไรก็โยงไปวิตามิน B1 ทำหน้าที่อะไรก็โยงไป E ทำหน้าที่อะไรก็โยงไป K ทำหน้าที่อะไรก็โยงไป C ทำหน้าที่อะไรก็โยงไป B2 ทำหน้าที่อะไรก็โยงไป B2 ทำหน้าที่อะไรก็โยงไปนะครับโยงไปให้มันจับคู่ให้มันถูกต้องครูเชื่อว่านักเรียนป.6 รุ่นนี้เก่งฉลาดนะครับต้องทำถูกแน่ๆนะครับครูการันตีได้เลยแล้วก็จะมีอะไรครับ A ตาชา B E หมันฟัน C D ดู K เลือดจอก B2 B12 คือเลือดจางนะครับพวกนี้ก็อยากให้พวกเราเนี่ยไปท่องจำให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคการจำพวกเนื้อหาวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเรียนเฉพาะความเข้าใจเราต้องมีความรู้พื้นฐานที่อยู่ในสมองของเราด้วยนะครับอันนี้คือใบงานที่2คุณเชื่อว่านักเรียนทำถูกหมด นะครับทำถูกหมดครูให้คะแนนสุดยอดเลยถ้าคนไหนทำถูกหมดนะครับอันนี้คือการที่คุณครูมาอธิบาย เนื้อหาใบความรู้และก็ใบงานที่ 2 ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ครับ ครูมั่นใจนักเรียน 100% โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปที่ 3 นะครับ คลิปที่ 3 ก็คือ ธงโภชนาการนะครับ ตอนนี้คลิปที่ 2 ให้เรียนไปหายใจไปดื่มน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยมา ดูคลิปที่ 3 เรื่องธงโภชนาการนะครับโอเค นะครับ อ๋อ นะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันสัมพันธ์กันกับ ใบงานที่2นะครับ ใบงานที่ 3 คือเขาบอกว่าอาหารนี้มีสารอาหารอะไรอยู่นะครับ เช่นพวก แล้วก็เอาหมายเลข1มาเติม เอาชื่อมาเติมเลยนะครับ เช่น อาหารทะเล เกลือเสริมไอโอดีน มันเป็นอาหารประเภทไหน ให้นักเรียนไปเอาหมายเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ลงมาเติมหน้าช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ อันที่2คือสัตว์ที่กินได้ทั้งเปลือกและกระดูก อันที่3เกลือแกง อันที่4ผลไม้รสเปรี้ยวแน่ๆนะครับ อันที่5คือผักและผลไม้ที่มีสีเขียวเหลือง อันที่6คือน้ำมันจากพืชเช่นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าว 7คือผักสีเขียวตับนะครับ 8คือข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องนะครับครูเชื่อว่าถ้าเราเรียนเมื่อกี้ตอบได้แน่ๆนะครับครู คันปากอยากเฉลยมาก แต่ให้นักเรียนไปตอบเองนะครับ ตับไข่ นมเนยน้ำมันตับปลาพวกนี้นะครับ ให้เอาข้อมูลจากตรงนี้แหละมาเติมให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตอบคำถามมีทั้งหมด 4 ข้อนะครับ มีทั้งหมด4ข้อ ข้อที่ 1 เขาถามว่า สมศรีมีอาการชาตามนิ้วมือนิ้วเท้า เป็นเพราะขาดสารอาหารประเภทใด ชานะครับ ชาตามนิ้วมือนิ้วเท้านี่คือโรคเหน็บชาใช่ไหมครับ ครูเชื่อว่าตอบได้นะครับ ข้อที่2ครูจะสุ่มเลขที่ 5นะครับ เลขที่5ต่ออ่านให้เพื่อนฟังครับ อ่านเลยนะครับเลขที่5อ่านเลยครับ อ่านในจอคนเดียวแหละ เดี๋ยวเพื่อนก็ได้ยินเองนะครับข้อเลขที่5ข้อที่2นะครับ จากข้อ1เขาถามว่าจากข้อ1ควรแนะนำให้สมศรีนะครับ รับประทานอาหารใดเพื่อรักษาและป้องกันอาการดังกล่าว ถ้าเป็นโรคเหน็บชา อุ๊ยนะครับ ยังไม่เฉลยเนาะ <laughs> เป็นเพราะขาดสารอาหารประเภทใดนะครับ ขาดสารอาหารนะไม่ใช่โรคครูเกือบเฉลยเห็นไหมอยากเฉลยมากนะครับเขาบอกว่าจากข้อที่1เนี่ย ควรแนะนำให้สมศรีทานอาหารใดเพื่อรักษาและก็ป้องกันอาการดังกล่าวนะครับ ข้อที่3ผู้ผามีพฤติการมีพฤติกรรมไม่ชอบผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจะส่งผลให้เป็นโรคอะไรนะครับรสเปรี้ยวนะ และข้อสุดท้ายท้ายสุดก่อนที่เราจะไปเจอกันคลิปที่3นะครับ หากต้องการลดความเสี่ยง การเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับกระดูกพรุนกระดูกอ่อนควรรับประทานอาหารชนิดใดง่ายมากนะครับถ้าเรียนตั้งใจฟังที่ครูบรรยายมาจิบจิบนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปที่3ครับวันนี้ครูขอลาไปก่อนนะครับขอลาไปก่อนนะครับตอนนี้รอเรือรอลิงปนกันไปหมดแล้วนะครับขอให้นักเรียนที่เข้ามาดูตั้งใจทำใบงานนะครับสู้ๆครูเป็นกำลังใจให้นะครับบ๊ายบาย